สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง NangNang chanal นะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาแบ่งปันนะคะ สูตรเด่นหวยลาวนะคะ ล่างเท่านั้นนะคะ มันจะมี 2 สูตรนะคะ มีสูตรที่ 1 กับสูตรที่ 2 นะคะ เราจะเอามาเป็นตัวเด่นนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่กดเข้ามาดูแล้วแอดก็ขอฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดใน EP ต่อๆไปนะคะ สูตรทุกสูตรเป็นแค่แนวทางนะคะ บางคนบอกว่า สูตรมั่ว ถ้าเราผ่านมาเจอแล้วเห็นแอดลงสูตรมั่วนะคะ แล้วก็แอดแนะนำก็คือให้ติดตามคนอื่นก็ได้นะคะ ก็คือไม่ต้องเข้ามาดูนะคะ ถ้าเราไม่ชอบอย่างนี้นะคะ ไม่ชอบแล้วก็คือไม่ตาม แล้วก็สูตรทุกสูตรเป็นแค่แนวทางที่เอามาลงให้สมาชิก แล้วก็สมาชิกจะเลือกตามหรือว่าไม่ตามก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะไปจับชนกับแอดท่านอื่นก็ได้นะคะ แล้วแอดก็มีสมาชิกถามมานะคะว่าสมัครลิงก์เปอร์เซ็นต์ตัวเองคือยังไง เดี๋ยวคลิปหน้านะคะแอดก็จะมาลงให้ละเอียดยิบเลยนะคะ ถ้าใครไม่รู้ว่าสมัครลิงก์ตัวเองได้เปอร์เซ็นต์แบบไหนนะคะ ก็ลองทำตามแอดดูนะคะ บางแอดท่านอื่นเขาก็จะไม่ได้แจ้งใช่ไหมคะ เดี๋ยวแอดจะมาสอนวิธีนะคะ สมัครลิงก์ตัวเองแล้วเราได้เปอร์เซ็นต์แบบไหนนะคะสมมติว่ามีคนส่งลิงก์ให้เราใช่ไหมคะ เราก็ไปสมัครแบบนี้เขาก็ได้เปอร์เซ็นต์เราก็ไม่ได้เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าแอดจะใช้แบบไหนนะคะ หลักพันนะคะ เรายกมาเลยนะคะ หลักพันก็จะเป็น 9 หลักร้อย 9คูณ4นะคะ เราเอาคูณกันนะคะ9คูณ4เท่ากับ36เราเอาแค่ตัวท้ายนะคะ0คูณ4เท่ากับ0นะคะ แล้วก็8คูณ2เท่ากับ16เราก็จะได้6เราก็จะมาบวกกันนะคะ9 9นะคะ9บวก9 9บวก9บวก9เท่ากับ18นะคะ แล้วก็6บวก6ก็เป็น12 12บวก18นะคะ เท่ากับ30นะคะ30เราก็จะได้30เท่ากับ30นะคะ เรายกมาแค่0มาดูสูตรที่2นะคะ สูตรที่2สูตรที่2ก็เหมือนเดิมนะคะ9 9คูณ6เท่ากับ54ก็จะได้4 4คูณ4คูณ0เท่ากับ0 2คูณ5เท่ากับ10ก็จะได้0นะคะเราก็จะมาบวกกันเหมือนเดิมนะคะ9บวก1เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ10นะคะ4บวก0เท่ากับ4บวกด้วย4นะคะเป็น14เราก็จะได้4กับ0นะคะ4กับ0ก็คือเราจะเอามาเด่นนะคะแอดให้เด่นล่างนะคะ เด่นล่างหวยลาววันนี้นะคะวันที่17นะคะ0แล้วก็4นะคะ เราไปจับชนกับแอดท่านอื่นได้เลยนะคะตัวเด่นนะคะตัวเด่นที่สุดก็คือ40นะคะ เราก็ไปจับชนแล้วก็เอาไปมัดกับแอดท่านอื่นได้ถ้าแอดท่านไหนได้สูตรไหนนะคะเราก็เอาไปจับชนแล้วก็ไปจับวินกันนะคะ สูตรทุกสูตรเป็นแค่แนวทางก็อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน EP หน้าแอดก็จะพยายาม ลงสูตรให้สมาชิกได้ตามกันนะคะ ถ้าแอดพูด อะไรแบบ งงๆนะคะเราก็ ต้องขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะคะบางทีแอดก็ไม่ค่อยได้ลงเนาะ เดี๋ยวเรามาตามคลิปหน้านะคะใครที่ไม่รู้ว่าสมัครลิงก์ตัวเองเป็นแบบไหนนะคะเดี๋ยวเรามาดูคลิปเต็มๆเลยนะคะเดี๋ยวแอดจะสอนละเอียดเลยนะคะ วันนี้แอดก็ขอให้สมาชิกทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ